เป็นประโยคถามต่อเขาบอกว่าต้องเป็นหลิงหลิงเริ่ม
หรอ
แฟนคลับเถียงตอนนี้แฟนคลับกับนักแสดงเถียงกันฉันจำได้เธอเป็นคนพูด ใจเย็นอย่าเพิ่งกดดันเขาขอให้เขาตกลงก่อนนะคนเราเล่นบทเยอะใจเย็น โอเคใครเริ่มฮะขออนุญาต
ไม่ใช่ เริ่มจากเขาก่อนเขาบอกว่ากฎข้อสุดท้าย ห้ามอยู่ไกลบอดี้การ์ดเกินระดับสายตา แล้วออมจะบอกว่าระดับสายตานี่มันแค่ไหนเหรอคะ
โอเคโอเคอ่ะเชิญครับหลิงหลิงครับ
ห้ามอยู่ห่าง ห้ามอยู่ห่างจากบอดี้การ์ดเกินระดับสายตา ระดับสายตานี่มันแค่ไหนเหรอคะ แค่นี้ แค่นี้
เอาละฮะตอนนี้ไม่ต้องการคำตอบแล้วครับผมคุณดูเพลินหรือเปล่าฮะคุณเตรียมตอบนะฮะ พร้อมนะฮะประโยคเมื่อกี้ผมไม่ทวนให้คุณแล้วนะฮะ คำถามคือประโยคเมื่อกี้ที่หลิงออมพูดกันคือวลีในซีรีส์เรื่องอะไรครับ
ใจซ่อนรักค่ะ
อยากให้เขาตอบให้เขาตอบให้เขาตอบ
来自哪部电视剧呢？刚刚的那两个句子来自哪一个电视剧？不能远离视线的范围。
ตอบว่า
เพียงเธอ Only You
เอาละครับเพียงเธอ Only You The Series นะครับเพราะฉะนั้นให้หลิงออมเป็นคนเฉลยดีกว่าว่าวลีนี้อยู่ในซีรีส์เพียงเธอใช่หรือไม่ใช่ครับเชิญนะ
ถูกต้องค่ะ
回答正确，The Only You。
ถูกต้องนะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับนี่เป็นแฟนพันธุ์แท้มากเลยโอเคเดี๋ยวทีมงานเก็บป้ายคืนนะครับ โอเคหลิงออมครับเราเหลืออีกเกมหนึ่งคืออยากให้ทุกคนได้ใกล้ชิดเพราะว่าทุกคนแบบตั้งใจมาหาทั้งหลิงทั้งออมมาก ขอเอานี้เอาอีก3ท่าน3